ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันจงอางครางซ่อแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการหมอลำกับธรรมชาตินะจ๊ะ อยู่แบบนี้แหละค่ะ อยู่แบบบ้านนอก อยู่แบบธรรมชาตินะคะ อยู่แบบ ทุ่งไร่ทุ่งนา หัวไร่ปลายนา วันนี้ดิฉันจะพาไปดูอะไรนะคะ นี่ มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ที่ตากมะม่วงของดิฉัน เพิ่งสังเกตว่า มีมิ้มเต็มไปหมดเลย มิ้มไหมพี่น้อง ภาษาไทยเขาเรียกมิ้มไหม ถ้าผึ้งมันจะตัวใหญ่ๆใช่ไหม อันนี้คือมิ้มใช่ไหม ตัวมิ้มใช่ไหม แม่นบ่ พี่เต็มเลย นางมาเอาน้ำหวานค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปขอรังนางกิน แสดงว่านางมีรังอยู่ อุ้ยอันนี้เป็นตัวมิ้มนางพญา อุ้ยอันนี้นางพญา เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่เนี่ย อันนี้น่าสิแม่นนางพญานี่ เพี้ยตัวบักใหญ่ เห็นบ่ เห็นบ่ เอาสี่ตัวนี้มีตัวใหญ่ที่สุดอยู่ขวามือ เห็นบ่ตัวบักใหญ่อยู่ขวามือแหม แสดงว่าตัวนี้เป็นนางพญา อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง เนี่ยอีกนางพญาตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ย ต้องแม่นแท้เลย เออ แสดงว่านางกำลังจะสร้างรัง ไม่รู้ว่ารังอยู่แถวไหน นะ เปิ้งบะนี่ อันนี้บะนี่ ป๊าดเพีย พู้นน่ะเต็มอยู่ พุ้นแน่ เบิ่งแน่ ว้า วึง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 อยู่ หลายคักพี่น้องเอ้ย พุ้นเต็มอยู่ นางมาเอาน้ำหวาน ว่าสิเก็บบักม่วงเข้าฮ่มแล้ว ว่าสิเก็บบักม่วงแล้ว เพราะว่าหมดแดดแล้ว แต่เผอิญว่า นางมาเอาน้ำหวานอยู่ ก็เลยจะให้น้ำหวานนางไปทำรังนางก่อนนะคะ น้ำหวานจากมะม่วงกวน เพีย หลายคัก พุ้นเต็มอยู่ ป๊าดโธ่ ก็เลยสิให้โอกาสนางจักหน่อยก่อน ให้โอกาสนางสักนิดก่อนนะคะ ให้นางเก็บเอาน้ำหวานเต็มที่ก่อน เพราะว่ามันมืดค่ำแล้วนั่น ดวงตะวันลับฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลับขอบฟ้าแล้วจ้ะ บ้านข้างๆก็ ตะวันลับฟ้าแล้ว เพีย มาเอาน้ำหวาน โอ้ย บักม่วงข่อยพับเบิ่งแหน่ ลมพัดบักม่วง พับเคิ่งเข้าไป <laughs> ไหนมีนางพญาไหม อันนี้ไม่มีนางพญาเลย มีแต่ผึ้งงาน มีนางพญาสักตัวไหม ไม่ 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 สักตัวไหม อ๋อ นี่เด้ นี่ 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 นี่มีผึ้งนางพญาหนึ่งตัว นอกนั้นก็มีแต่ผึ้งงานเต็มไปหมดเลย เอาลูกขนเอาเร็วๆ เร็วๆ มันมืดค่ำแล้ว ขนเอาจ้า ขนเอา ปล่อยฟีโรโมนไปเรียกเพื่อนมาเอาเยอะๆนะจ๊ะ เนี่ย เห็นบ่ ตัวนี้นางสิปล่อยฟีโรโมน เอิ้นหมู่มาเอานี่ นี่เห็นบ่ ดาก นางสิแกว่งดากงอๆ ดุกดิก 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 ไปเอิ้นหมู่มาเอา สังเกตดูตัวนางนะคะ เป็นสีแดงแล้วค่ะ เนี่ย สังเกตเบื้องตัวนางเป็นสีแดงแล้ว เพราะว่านางเลียเอาน้ำตาลเบื้องนี่ เห็นป่ะตัวเป็นสีแดงแล้วนี่ เลียเอาบักม่วงกวน นางเลียเอาน้ำตาลพี่น้องเอ้ย นางเลียเอาน้ำตาล ปล่อยฟีโรโมนนะลูกนะ ปล่อยฟีโรโมนเยอะๆ เรียกเพื่อนมาเก็บเอาเร็วๆ วันพรุ่งนี้จะตากอีก1วันนะจ๊ะ วันพรุ่งนี้จะตากอีก เพราะฉะนั้นแล้วมีเวลาให้เก็บน้ำตาลวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ อันนี้ลีลาวดี สีโสภา อ่ะ จะปล่อยให้นางเก็บน้ำตาลไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวค่อยจะเก็บเข้าร่มนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ เบิงโอ้ยพี่น้องเอ้ยกล้วยลอยหวีผู้ขา ข้อหักข้อพับลง เพีย ล่มแห้งหลายกล้วยลอยหวีข้อหักข้อพับลง ต้นมันน้อยแหม มันเลยรับน้ำหนักเครือบ่ได้เครือมันใหญ่ มันเป็นร้อยหวีเนาะ มันเป็นกล้วยร้อยหวีเนาะ เครือมันใหญ่ มันก็เลยข้อหัก อุ่น ปียังบ่สุดอยู่ โอ้ เสียดายเด้ หมดอนาคตเลย อุตส่าห์แบบว่าทนุถนอมเพียรเลี้ยง ข้อหักข้อพับ ซื้อมาจากสมบัติอาณาจักรกล้วยนะคะ รีวิวให้เขาด้วย รีวิวให้คุณพ่อด้วย เพราะว่าคุณพ่อเป็นนายกสมาคมกล้วยแห่งประเทศไทย ซื้อมาจากเพจสมบัติอาณาจักรกล้วย มีกล้วยทุกประเภทนะคะ คุณพ่อเป็นนายกสมาคมกล้วยแห่งประเทศไทย ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ปลูกใหม่ค่ะ มะนาว มะนาว อุ้ย อุ้ย ลืมหดบักนาว สิหิวหน้าไปหดอยู่ พุ่น ปลูกบักถั่วดินเลยได้นี่พี่น้อง ลงบักถั่วดินไว้แล้ว แต่ว่ายังบ่เกิดค่ะ เพิ่งฝังบักถั่วดินไปมื้อฝนตกนะ นี่ ปลูกซ้ำนี่ล่ะ บักถั่วดิน แล้วก็ทั้งเทิงนิดหน่อย เครื่องนี้ไปสิปลูกกัน ดอกไม้ จะทำให้มันเป็นไร่บานชื่นสวยๆ ฉ่ำๆ อยู่มุมนี้ก็ได้อยู่นะ อยู่แบบนี้ค่ะ หมอลำกับธรรมชาตินะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ณัฐยา มิกกี้เจมส์ ไหนตัวไหนไม่ไข่บอกมาสิ อีใดบ่ไข่ ว่ามาดู ฮะ มึงคักๆ มึงคักๆ บ่ไข่เนี่ย มึงคักๆ บ่ไข่ เดี๋ยว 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 มึงสิถืกค้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจับต้มเลย มึงคักๆ ขี้โกงบ่ไข่ เพราะว่าอีนั่นมันไข่ซุมื้อ มึงบ่ต้องไปโทษมันเลย บ่ต้องไปฮ้องโทษมันเลย รับสารภาพมาดีๆ อีใดบ่ไข่ เอาสองตัวนั้น รับสารภาพมา อันนี้องุ่นค่ะ อุ้ยกำลังแตกยอดค่ะ เห็นไหมคะ เห็นบ่กำลังเป็นยอดนี่ กำลังเป็นยอดสีม่วงๆค่ะกำลังแตกยอดขึ้นมาหนึ่งยอด สองยอดสามยอดต้นนี้แตกยอด ต้นนี้คาดว่าจะรอดตาย เพราะว่านางแตกยอดแล้ว แต่ต้นนี้สงสัยตายค่ะ เดสมอร์เลย อันนี้สะเดา ผักกระเดาอีหยังบูออกดอกงามนี่พี่น้อง ผักกระเดาอีหยังบู ได้มาสามต้นค่ะ เอามาแต่เฮียนยายเฒ่าค่ะ ต้นนี้นี่เป็นตาตายแท้นี่คือเหี่ยวลงเหี่ยวลงแท้ มันโพดน้ำโพดว่าต้นนี้นะ ต้องงดน้ำมันเนาะต้นนี้เนาะ รังแกมันเนาะ ดูเรียน บักทุเรียนกับเหลืองเขาเหลืองเขา ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งใกล้สิได้พัดแล้วล่ะ คิสบานะจ๊ะ เอาเดี๋ยวตักเอาน้ำกันเด้อ มาเขียบกับงามงามเด้อ เราสิพาไปเบิ่งทางพี่เรื่อยๆอุ้ยเหม็นขี้หมูห่วยๆมา ลำไย ลำไยก็แตกใบดีจนว่าใบ ยอดแก่แล้วนี่ แตกพุ่มดี อันนี้โรงปุ๋ยหมักค่ะโรงปุ๋ยหมัก โรงปุ๋ยหมักมาเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปค่ะ ชวนชมชมชวนชวนชม ชวนชม ฝรั่งค่ะบักสีดาบักสีดา ฝรั่ง บักสีดา กำลังปรุงยอดค่ะ อันนี้ส้มโอ เปิดน้ำหยดนะคะได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ วีวีอยู่นี่ บักส้มโอ ชวนชม อันนี้กับบักซีดา ส้มโอ อันนี้อะไรนี่ อันนี้แตงเบิ่งในคุณแม่มาอันซักข้างนั่นแล้วค่ะ มาซักข้างแล้วก็มาโยงตะไคร้ให้แล้ว มาซักข้างมาโยงตะไคร้แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ โยงตะไคร้ เดี๋ยวก็สิให้มันขึ้นตามข้างนี่เห็นบ่เห็นตะไคร้บ่ สิบ่ได้กินอยู่บ่มันคืองามอยู่นี่บักแตงน่ะ เบิ่งนี่ มันงามอยู่นี่สิได้กินอยู่ดอกนี่คิดว่า สิได้กินอยู่นี่ นี่ คิดว่าสิได้กินอยู่ คิดซื่อๆได้นี่ นี่อันนี้ปลูกใหม่ บักนาวบักนาว โอ้ยเอาน้ำมาหน่อยโพด เทหมดคุเลยได้นี่ อันนี้ต้นยางนา ทำไมไม่สวยเลยคะ สู้อันนี้ก็ไม่ได้ พะยูง อันนี้ซูกินี ซูกินีทำไมลายจังอะ โอ้ มันตั้งเป็นใบ นึกว่าเป็นโรค <laughs> ใบมันตั้งเป็นแบบนี้ นึกว่าเป็นโรค บ่ได้แท้ โอ้ ซูกินี ซูกินี นี่ อันนี้ดิฉันยกร่องใหม่ เดี๋ยวสิเอาผ้ามาคลุมแล้วก็ปลูกใหม่ แล้วก็ต่อไปหั้นก็สิปลูกข้าวโพดหวาน มื้อรุ่นพุ้นละ มื้อมันพุ้นละ ปลูกข้าวโพดหวาน อันนี้ซูกินีผสมถั่วนะจ๊ะ ผสมถั่ว ร่องนั่นจะเป็นบักแตง อันนี้จะเป็นซูกินีผสมถั่ว ซูกินีก็คือฟักทองยาวนั่นแหละ หมากสก๊อต หมากสก๊อต ผสมหมากถั่วค่ะ ผสมกันไป ปลูกผสมกันไป อยากอิหยังก็กินนั่นละ เด็ดกินอันนั่นเนาะ เออ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง พุ้นทางเทิงเหมือนกัน ต้นไม้กำลังตุปุติมิ ตะมุตะมิ อันนี้บ่ได้มาเฮ็ดร่องนี่ แต่ว่ามื้อนั้นมาทำสาวเรียบร้อยแล้ว วันนั้นมาทำสาวตัดตอเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มาทำร่องน้ำให้นางเลย เดี๋ยวสิได้หดน้ำให้นาง ขึ้นใหม่ บักเขือ บักเขือ เพราะว่ามาทำสาวให้นางแล้ว พุ้น ที่เฮาก็สิไปสุดพุ้นล่ะค่ะ สุดหม่องพุ้น สุดโอ่ง เห็นบ่ หลักเสา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ หลักเสาล้อมรอบนี่ คือที่เฮาทั้งหมด ไปฮอดพุ้น พุ้น พุ้น พุ้นละ พุ้น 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 ถ้าพี่กับเสา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด มา ค่ะ สิ้นสุดค่ะ ที่เฮา อันนั้นก็จะเป็นของข้าเจ้า เดี๋ยวก็สิค่อยปลูกค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ ป๊าด แต่ว่าสวนชวนชมคือหกแท้ เขียวลุ่มลืออยู่ สีเขียวสดใสกว่าเพื่อน เพราะว่ามีแต่หญ้าเต็มเลย เต็มรอบกระถางเลย หญ้าหลายคัก ฉีดยาก็บ่ได้ มันขิว มันเหม็น เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยบ่ฉีดยา เอาผู้ใดมาฟันต้น อันนี้เล่นอยู่นี่ เสด็จแม่บ่ มาฟันต้นกล้วยเล่นอยู่นี่ ฟันต้นกล้วยให้ไก่บ่ เบิ่งแหน่ คุณยายมาเสียหญ้าให้ค่ะ คุณยายมาเสียหญ้าให้นะคะ คุณยายมาดายหญ้าให้ เออ ภาษาไทยเสียหญ้าพะนะ อันนี้แม่นบักทันค่ะ พุทรา สิไปซื้อพุทราจีนมาปลูกจักต้นอยู่ อันนี้อีหยังนี่คือมาแซมหมู่อยู่นี่ พะยูง มาแซมหมู่อยู่ต้นนี่ เอาส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง คิดฮอดสู่ผู้สู่คน ฮักสู่ผู้สู่คนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ นะจ๊ะ ไปแล้วสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนจ้า